เอาละครับวันนี้อยู่เกม The Battle Cat นะครับ เป็นเกมในมือถือที่เรานะครับจะได้รับบทเป็นหัวหน้าเหล่ากองทัพแมวสุดน่ารัก เพื่อที่จะครอบครองจักรวาลนะครับ ซึ่งในระหว่างการเดินทางฝ่าฟันศัตรูของเรานั้น ก็จะได้สะสมพรรคพวกฮีโร่แมวที่มีพลังต่างๆ และกองทัพแมวยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นครับ และเกมนี้ครับเป็นแบบ strategy ซึ่งเราจะต้องจัดทัพนะครับเพื่อต่อสู้ เดี๋ยวมาดูว่าเกมนี้เป็นยังไง ขั้นแรกนะครับเรามาที่สู่อนาคตนะครับ จะมีหลาย chapter นะครับหรือเรียกว่าหลายบทนั่นเอง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่บทที่หนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเลือกด่านนะครับ ก็เหมือนจะมีหลาย ๆ ประเทศที่เราต้องไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากญี่ปุ่นก่อนแล้วกันนะ ก่อนที่เราจะไปนะครับ เราก็ต้องมาจัดทัพกันก่อน ซึ่งทัพของเราเนี่ยจะมีเจ้าแมวที่เราจะต้องวางแผนกลยุทธ์ก่อนที่จะไปต่อสู้ มาดูแมวกันว่าเรามีแมวอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละตัวนะครับจะมีราคา ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการเรียก summon ออกมานั่นเองครับ มีแมวยางลบ เราดูข้อมูล unit ได้นะครับ ข้อมูล unit บอกว่าตัวละครโล่ที่มีความแข็งแกร่งทางกายภาพมาก ด้วยความยืดหยุ่นของยาง <laughs> แล้วมันมีด้วยเหรอว่าแมวยางเนี่ย แต่ยังคงโจมตีเท่ามดกัด แสดงว่าเด่นเรื่องการป้องกัน แมวมืดนะครับ ข้อมูลบอกว่าอยากจะเป็นอัศวินมืด แมวศึกที่มีฝีมือพอประมาณเก่งกับศัตรูสีแดง ก็จะมีบอกอะไรประมาณนี้อยู่นะครับ มีให้ดูความสามารถและเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ก็สามารถดูก่อนได้นะครับ แต่ละตัวนะ แมวพิเศษเหรอ อันนี้แมวพิเศษ แมวข้าวปั้น <laughs> แมวนักทำขนม แมวโครงกระดูก แมวจักรจู่โจม แมวมัดเชือก โอ้โห อะไรเยอะแยะไปหมดเลยโอ้แมวพิเศษ แมว rare แมว super แมว super rare แมว uber super rare คือไม่ได้มีแค่แมวธรรมดานะครับ เรียกได้ว่ามีหลายระดับนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับ เราจัดทีมได้ เราต้องการแมวตัวไหนที่เราชอบแล้ว เราก็สามารถจัดทีมได้ สมมติว่าผมจะเอาแมวไข่ปลาเนี่ย ก็สามารถเอาไปเปลี่ยนได้เลยนะครับ ผมจะไปเปลี่ยนกับนี่แล้วกัน อ่า ก็จัดทีมได้ง่ายๆนะนะ แค่กดค้างไว้แล้วลากไปใส่นะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันสำหรับแมวนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปโจมตีญี่ปุ่นกันเลย ไป ศึกเริ่มขึ้นแล้ว เราก็จะเริ่มจากแมวธรรมดาก่อน เจ็ดสิบห้า แล้วเงินเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีแมวฝั่งศัตรูด้วยนะครับ ที่เราต้องสู้ด้วยนะ นี่ เขาไปกัดนะครับแมว <laughs> น่ารักมากๆเลยตัวนี้ เราลองเอาแมวไข่ปลาเราไปดู อ่า แมวไข่ปลาเป็นยังไง หมุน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 ไปแบบนี้นะ มาดูการโจมตีของเขากันนะครับ หมุนไปแล้วก็ ตุ้ม โอ้โห ยิงเป็นปืนใหญ่ออกมา แล้วตอนนี้กำลังยิงฐานทัพของศัตรูครับ เรียบร้อยนะครับ ชัยชนะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราลองเล่นแบบยากๆขึ้นดูนะ สหราชอาณาจักรนะครับ โอ้ ตัวนี้เป็นฐานทัพเรานะครับ มีเลือดประมาณนี้นะ ฝั่งศัตรูครับ เลือดของฐานประมาณนี้ อ่า เราเอาแมวธรรมดาไปก่อน แมวยางลบน่าจะป้องกันได้นะ ยางลบมาละทำอะไร กระโดดทับ มีท่าไม่ตายด้วยครับ น่าจะเป็น ultimate นะ นี่มีเลเซอร์ด้วย โอเค แล้วก็ดูเหมือนว่าจะ up level ได้ด้วยนะครับ ใช้เงินในการ up นะครับ เพิ่มไปอีก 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 แล้วก็เพิ่มแมวขาสวยไป เอามาดูแมวขาสวย <laughs> เฮ้ยขาสวยจริงว่ะ เดินเป็นนางแบบเลย <laughs> โอเค ต่อไปเป็นแมวผีจีน กระโดดมาเลยหยองหยอง การโจมตีของแมวขาสวยของเราก็ใช้ขานะครับ เตะ แมวผีจีนก็กระโดดทับ อ่าเรียบร้อยนะครับไทยชนะผมลองเปลี่ยนมาเป็น chapter ที่สามเลยแล้วกันนะครับลองไปที่สเปนดูนะมีแมวตัวใหม่มาด้วยนะครับผมเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับเป็นแมวล่ำนะใช้เงินเก้าร้อยโอ้โห ทุบทุบโอ้โหต่อยกับจิงโจ้ด้วยนะครับสู้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ยแมวล่ำอีกหนึ่งตัวแมวล่ำอีกหนึ่งตัว แมวล่ำมาอีกแมวล่ำมาอีกเอ้ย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 ไม่ได้แล้วแบบนี้ไม่ได้แล้วเร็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 วโดนจิงโจ้บุกครับตอนนี้แมวผีจีนมาแมวความมืดมาอัปเกรดเลเวลอัปเกรดเลเวลทันไปเนี่ยทันไปเนี่ย โอเคอุ้ยแมวอะไรวะเนี่ย <laughs> เริ่มไม่ใช่แมวแล้ว <laughs> ลองเป็นแมวตัวนี้ดิ โอ้ยตัวโคตรใหญ่แมวอะไรเนี่ย ตุ้มโอ้โหโอ้โหใหญ่มากครับมองไม่เห็นเลยตอนนี้ <laughs> ฝ่ายศัตรูโดนทุบแน่นอนครับจังหวะนี้ ยังไงครับ เรียบร้อยนะครับชนะนะ แม่โหดจริงๆแต่ละตัวเดี๋ยวรอบนี้ผมจะจัดทีมแบบสายโหดเลยนะเอาแบบแมว uber super rare นะครับโอ้ย มีแต่ตัวแปลกๆข้างนั้นครับแทบจะไม่ใช่แมวกันแล้วนะครับ <laughs> Ultimate Last Watch อ่าลองดูตัวนี้แล้วกัน ห้าพัน นะครับแพงมากนะอ่าเอาใส่ไปแล้วก็หูยมันมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นนะเนี่ยดูจากรูปร่างละใส่ไปวงปูลิงมหัศจรรย์ตัวละครเยอะมากครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายครับเลือกจัดทีมกันได้ตามใจชอบเลย <laughs> ผมผมชอบตัวนี้ว่ะ <laughs> ลูฟาลันฟาซาลัน <laughs> หมัดยางยืดหมัดยางยืด <laughs> damage มหาศาลต่อศัตรูเดี่ยวอาจจะติด critical ได้อ่ามีอัตรา critical มาผสมด้วยนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะไปนี่เลยครับ อุ้ยมีไทยด้วยนะเฮ้ยมีไทยด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าไทยจะเป็นยังไงเอาล่ะมาดูกันว่าไทยจะสามารถรับมือกับหมวกฟางของเราได้เปล่า <laughs> หมวกฟาง <laughs> โอ้ยฝั่งไทยอ่านี่ครับเป็นวัดเลยนะครับหมูออกมาแล้วอุ้ยตัวใหญ่มาก สู้ได้ปะเนี่ยของเราตัวเล็กนิดเดียว ยังไง โอ้โห เพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีกเพิ่มไปอีก โอ้โหจังหวะนี้ ผมรอหมวกฟางผมเลยตอนนี้หมวกฟางมาแน่เลยเร็วเร็วเร็วต้านไว้ต้านไว้ต้านไว้โอ้โหต้านอยู่ปะเนี่ย ยิงเลเซอร์ไปก่อนยิงเลเซอร์ไปก่อน หมวกฟางมาแล้ว <laughs> หมวกฟางเวอร์ชันเมาเก่า <laughs> เอาเลยทุบทุบทุบเออทุบอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดต้องต้านไว้อยู่ต้องต้านไว้อยู่ต้องต้านไว้อยู่ โอ้ยไม่ทันโอเคเอาใหม่นะครับเดี๋ยวหมวกฟางไปก่อนเลยแล้วก็ตามไปด้วยนี่ครับโอ้ยโอ้ใหญ่มาก โอ้ยทิ้งตอร์ปิโดโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอาหมวกฟางตายหมวกฟางตายเพราะอะไร <laughs> เอาตัวต่างๆออกมาครับตอนนี้เรียกได้ว่าแน่นมากครับสู้ไหวไหมไม่รู้นะครับ น่าจะไหวนะนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วเริ่มสู้ได้แล้วนะครับ เราจะยัดเข้าไปอีกยัดเข้าไปอีกไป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 เสริมเข้าไปเสริมเข้าไป ตอนนี้ตัวอะไรบ้างเราไม่รู้ครับเต็มจอไปหมดนะ ผีจีนเข้าไป นักดับเพลิงมาแล้วยัดเข้าไปอีกยัดเข้าไปอีกยัดเข้าไปอีกมาแล้วครับตอนนี้วงดนตรีมาแล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้กำลังทำลายฐานถ้ำนะครับ เรียบร้อยนะครับชนะนะครับ เอาละครับนอกจากนี้นะครับยังมีการสุ่มกาชาแมวด้วยนะมีกาชาแมวสองแบบนะครับกาชาแมวปกติกับกาชาแมว rare นะอ่าเดี๋ยวผมลองสุ่มกาชาแมวปกตินะครับ มาดูว่าได้ตัวอะไรบ้างนะ เฮ้ยแมวแปลกๆมาแล้วแมวอะไรเนี่ย แมวอีแปลกๆนะอย่าผวนนะ โอเคเหมือนจะได้ item อื่นด้วยนะครับไม่ได้แค่แมวนะแล้วก็ผมลองกาชาแมว rare ดูนะนี่กาชาแมว rare อ่ะลองดูหนึ่งครั้ง มีตั๋วใบหนึ่งพอดี ได้ตัวอะไรไหมได้ตัวอะไรโอ้นี่ครับ ได้ระดับ Uber Super Rare นะครับเทรันนักล่านะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มตู้นี้ดูสุ่มไปเลยสิบเอ็ดครั้งนะครับใช้อาหารแมวนะครับในการสุ่ม ได้แมวอะไรไหมแปลกๆขอแปลกๆหน่อย ได้ระดับแรนะครับ แมวไข่ลานนะ <laughs> แมวกระป๋อง <laughs> แมวอะไรเนี่ยแมวม้าไม้ไผ่อันนี้เป็นแมวระดับแรเป็นแมวอะไรเอ่ย แมวโจรโอ้โหตัวแค่นี้น่าจะไปปล้นอะไรเขาเนี่ย แมวเครื่องปิ้งขนมปัง <laughs> มาผมลองดูอีกรอบดู อยากเจอแมวอาหาอีก แมวอะไรแมวแรแมวนักธนูอันนี้เป็นแมวมาทาดอนะแมวยุคจุลศิก เฮ้ยแมวอะไรวะเนี่ย แมวแม่บ้านเหรอ แมวซาลอนโอ้โห ผมอยากรู้ว่าตู้นี้ได้อะไรบ้างนะน่าจะได้ตัวดีๆนะเห็นจากตัวอย่างนะครับมีแต่ตัวแบบแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะ โอเคมาลองดูกันว่ามีตัวอะไรแจ่มๆให้เราบ้าง โว้ว แมวนายกน้ำหนักครับ แมวว่ายน้ำแต่ว่ายบนบกนะโอ้ได้ uber super rare ครับเป็นแมวตัวที่แบบดีๆเลยนะ น่าจะ อู้ได้อยู่ <laughs> และจริงๆแล้วนะครับก็มี chapter อื่นๆนะครับให้เราลองเล่นนะมีแมวห้วงอวกาศด่านตำนานหรือว่าลงฝึกเล็บแมวนะครับก็สามารถมาลองเล่นกันดูได้และสามารถดาวน์โหลด The Battle Cat ผ่าน iOS Android นะครับได้ทาง Google Play หรือว่า App Store ได้เลยนะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดาวน์โหลดตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเกมนี้เขามีฉลอง เก้า ปี เข้ามารับของรางวัลฟรีจากกิจกรรมแบบจำกัดเวลาและ Quiz Ultra กันได้เลยนะครับและสำหรับคลิปนี้ต้องความไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ